ดีขึ้นเรื่อยๆ คือยังไม่มีติดเพิ่มมา ตัวโรคอาจจะโอเค
ค่ะ
แต่ว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะตังในกระเป๋า กับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมันยังอยู่นะครับ ล่าสุดทางด้านสภาสตรีแห่งชาติครับรวมไปถึงกรมพัฒนาชุมชนลงพื้นที่ด้วยกันเลยครับ ไปกันที่จังหวัดแพร่นะฮะ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญครับอธิบดีกรมพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย และดรวันดีกุลชรยาคงจุลเจริญ ประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์พร้อมผู้ที่เกี่ยวข้องครับ ลงพื้นที่ไปมอบถุงยางชีพ 600 ชุด ให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดแพร่ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในพื้นที่บ้านกอเปาตำบลทุ่งโฮ้งอำเภอเมืองแพร่นะครับ ท่านอธิบดีบอกครับว่ากรมการพัฒนาชุมชนกับสภาสตรีแห่งชาติรอบนี้จับมือลงพื้นที่ด้วยกัน เพราะเข้าใจถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมานะฮะ แล้วก็มีโครงการรณรงค์อีกหลายอย่างที่ทำร่วมกันอย่างเช่น การให้ปลูกพืชผักสวนครัว มันจะสามารถลดรายจ่าย แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับอีกหลายบ้าน และก็สนับสนุนการใช้ผ้าไทยนะครับตามการส่งเสริมของครม.เพื่อช่วยเหลือในส่วนของฝั่งผู้ผลิตด้วย ส่วนถุงยางชีพท่านอธิบดีกับท่านประธานสภาสตรีนะครับ บอกว่าแจกจ่ายไปแล้วไม่ต่ำกว่า 5,000 ถุงแล้วครับ กระจายไปหลายจังหวัดด้วยกันนะฮะรวมไปถึงหลายชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วย ที่สำคัญท่านบอกว่าจะต้องทำอย่างต่อเนื่อง จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายและก็ดีขึ้นกว่านี้ครับ
คุณผู้ชมคะมาเตือนภัยคราวนี้เป็นภัยสังคมและไม่อยากจะเชื่อนะว่าจิตใจทำกันได้ค่ะคุณผู้ชมมีคุณยายคนหนึ่งอายุ91